เป็นสิวเป็นฝ้าแบบเรื้อรัง เพราะเกิดจากสาเหตุนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้เกดจะหยิบยกอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่บางคนคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นสาเหตุของสิวแล้วก็ฝ้าได้ ใครดูแลมาหลายทางละ ดูแลมาหลายอย่างมันก็ไม่หายสักที วันนี้ลองฟังกันดูนะคะว่าใช่ไหม ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ เป็นคำถามจากลูกค้านะคะว่าดูแลมานานละเรื่องของผิวเดี๋ยวก็วนมาเป็นทั้งสิวเป็นทั้งฝ้า แล้วก็บอกว่าการดูแลสุขภาพเขาก็ดูแลนะคะ แต่ทีเนี้ยงงจริงๆ ครีมก็ทา อ้าวทำไมล่ะ สิวก็ไม่หายฝ้าก็ยังเป็น คำถามหนึ่งนะคะที่อยากจะถามเพราะมันเป็นสาเหตุเช่นกันคือ คุณท้องผูกหรือเปล่า คุณถ่ายทุกวันหรือไม่ อันนี้สำคัญนะคะ เกี่ยวกับลำไส้ของเราเลยค่ะ ต้องบอกว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อฮอตฮิตเช่นกันในเรื่องของลำไส้เรื่องของการขับถ่ายให้เป็นปกติ เพราะหลายๆคุณหมอต้องบอกว่าหลายๆบทความเนี่ยก็บอกกันมาเลยว่าลำไส้เป็นสมองส่วนที่สองของมนุษย์เรา จะเป็นโรคมีสารพิษกระจายตามร่างกายหรือว่าสมองไม่ค่อยดีละ หรือผิวพรรณออกมาในเรื่องของสิวฝ้ามันมาจากลำไส้ได้ค่ะและเคสนี้นะคะ เกดต้องบอกว่าถ้าเขาดูแลมาหลายอย่างละ รักษาสิวก็รักษาแล้ว ฝ้าก็ดูแลแล้ว เลี่ยงแดดไม่โดนแดดอีก ไม่มีปัจจัยอะไรเลยที่จะไปกระตุ้นเรื่องของฝ้า ดูแลอย่างดีมาก ต้องกลับมาดูแล้วค่ะ เรื่องภายใน เพราะภายนอกคุณทาครีม ทาหรือว่ารักษาแต่ภายนอกนะ เรื่องของหมอผิวหนังรักษารักษาหรือว่าจะมีคลินิกความงามต่างๆดูแล แต่ภายในเราไม่ดีอ่ะ ต้นตอเราไม่ดี มันก็จะส่งผลออกมาที่ผิวเราเช่นกัน ต่อให้ใช้ครีมแพงขนาดหลักหมื่นหลักแสน หรือว่าคอสแพงเนี่ยนะคะ มันก็จะวนกลับมาซ้ำได้ เพราะไม่ได้แก้ที่สาเหตุ ทีนี้เราจะทำยังไงให้เราขับถ่ายได้ทุกวัน การที่ขับถ่ายได้ทุกวันเป็นปกติ อันนี้ถือว่าดีที่สุดเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นโรคด้วย และผิวพรรณของเราก็จะเปล่งปลั่งสดใส รวมไปถึงดูไม่แก่ด้วยค่ะ ทีนี้จะทำยังไงนะ เราก็ต้องเช็คก่อนว่าอาหารที่เรากินในแต่ละวัน กินอะไรเข้าไป มีกากใยหรือเปล่า มีไฟเบอร์พอไหม และจุลินทรีย์ ตัวนี้สำคัญนะ จุลินทรีย์ที่ดีก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ลำไส้ของเรามันทำงานดีเนาะ ขับถ่ายของเสียออกมา อย่างเกดเองก็จะอาศัยเหมือนกันว่ากินตัวโปรไบโอติก จุลินทรีย์เป็นตัวช่วย อันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ขายอะไรเลยนะ แต่จะแนะนำเป็นโปรไบโอติกตามธรรมชาติ เพราะตัวเกดเองก็จะเป็นคนที่กินผักผลไม้น้อย ก็จะเราจะรู้ตัวเนาะ เราต้องรู้ตัวเราก่อน เราถึงจะรู้สาเหตุ ทีนี้จะแก้ที่ไหน ก็เพิ่มจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ตัวแรกที่เกดเพิ่มก็คือไปหาซื้อประเภทยาคู หรือโยเกิร์ต แต่โยเกิร์ตเนี่ยจะต้องหันนะ หันฉลาก หันขวดกระป๋องต่างๆ ดูว่ามีเขียนจุลินทรีย์โปรไบโอติกหรือเปล่า ถ้ามีก็ซื้อมากิน วันละกระปุกกระป๋องเนี่ยก็ได้เล็กๆเนี่ยเราก็กินเข้าไปเพื่อเสริมจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเรา ให้มันไปที่ลำไส้มันจะได้ทำงานค่ะ สู้กับตัวร้าย และทำให้เราขับถ่ายได้ สองนะ ก็คือเรื่องของอาหาร ตัวที่จะเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีได้ก็มีโปรไบโอติกเช่นกัน เช่น กิมจิ กิมจิมันจะเป็นผักดองแบบเกาหลี ก็คือจะมีผักกาด ส่วนมากจะเป็นผักกาดขาวนะ บางที่เขาจะใส่เป็นไชเท้าบ้าง แครอทบ้าง หรืออย่างอื่นๆบ้าง แต่ว่าของเกดก็จะกินประเภท อ่า เป็นกิมจิผักกาดขาว ดีมากเลย ต้องบอกว่าพอกินเข้าไปมันก็จะเริ่มละ มีการผายลม พอเราเดินลำไส้เราทำงาน และการขับถ่ายนี่แบบดีสุดๆค่ะ ลองดู นอกจากกิมจิแล้วตัวที่เป็นโปรไบโอติกอื่นๆ ก็จะมีนัตโตะ ของญี่ปุ่นนะ แล้วก็มิโซะ ซุปมิโซะ อันนี้ก็ได้เช่นกัน ลองหาดูใครชอบแบบไหน กินยังไงแล้วง่าย กินยังไงแล้วมันถูกจริตตัวเอง และถูกใจ ก็ลองหาซื้อมากินแล้วปรับดู ลำไส้ดี ผิวเราจึงดีนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วมัวแต่ทาครีมอยู่ด้านนอก แต่ลำไส้ท้องผูกบ่อยๆ ผิวมันก็จะแก้ไม่ได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ก็อยากแนะนำสั้นๆเลยชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอน เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ตัวแรกเลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY บำรุง เช้าเย็น ช่วยลดฝ้าลดเม็ดสีเมลานิน ร่วมกับการทาครีมกันแดด แล้วก็อย่าลืมนะใช้สบู่ด้วยนะคะ